แม่ตัดให้เป็นเส้นเล็กๆไหมคะ
เอา
โอเคค่ะ
น้องเกลนั่งทานอุด้งกับแม่ชม หม่ำเส้นกับซุป พร้อมซดน้ำอย่างอร่อย มาเสิร์ฟความสดใสให้ได้ชุ่มฉ่ำกันอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับน้องเกลลูกสาวคนเล็กของซุปตาสาวชมพู่อารยากับน็อตวิศรุตที่มาเรียกรอยยิ้มให้กับพี่ป้าน้าอาได้มีความสุขอยู่เสมอ อย่างล่าสุดชมพู่อารยานั้นก็ได้เผยคลิปขณะที่น้องเกลกำลังนั่งทานอุด้งชามโปรด อย่างอร่อยอร่อยพร้อมแคปชั่น เส้นกับน้ำซุป
น้องหม่ำอะไรคะ
หม่ำเส้นกับซุป
ซึ่งงานนี้นอกจากแฟนๆนั้นจะหลงรักในความน่ารักของน้องเกลกันยกใหญ่แล้ว หลายคนนั้นยังเข้ามาคอมเมนต์แซวหนูน้อยด้วยว่า อาอุด้งซ่า จับเลือดจะเอาเข้าปากและนึกได้ว่าต้องกินกับช้อน เลยจับเลือดใส่ช้อนค่อยกิน ฮ่าฮ่าฮ่าน่ารัก อยากดูเกลนานๆนะแม่ อยากดูจนน้องกินหมดถ้วยเลย ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นต้น บอกได้เลยค่ะว่าน้องเกลเนี่ย FC เขาหนาแน่นจริงๆเลยล่ะค่ะ ทำอะไรเนี่ยก็คอยลุ้นคอยตามอยู่ตลอด และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ